โอเคนะผมวันนี้ผมจะมารีวิว Ultimate Humungousaur ในแมป Omni Adventure จะเป็นยังไงไปดู
เบ็น10แค่หนุ่มน้อย15เล่นเล่นไป แต่พอจะค่อยเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ต้องคอยให้สู้ใจเบน10อุปกรณ์ที่เขาสวมที่ข้อมือ เขาแปลงร่างมาช่วยไปไล่คือชื่อเวลามันเข้ามาใกล้พอเข้ากับไล่ใกล้เบน10ดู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  เวลาบุกมาต้องเขาผู้กล้าเบน10
สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านเติมโรบัคราคาถูก ผมขอแนะนำ
ก๋วยเตี๋ยว
ช็อปเติมง่ายเติมไวทันใจแน่นอน
โอเคนะผมก็นะผมอยู่กับผมเล็กก็คือนะผม วันนี้ผมก็จะมารีวิว Ultimate Humungousaur นะแบบ Omni Adventure นะผมมาเราแปลงร่างกันเลยนะผมไม่อยากรีรอนะผมแปลง เฮ้อ Humungousaur แปลงร่างเป็น Ultimate Humungousaur โห โคตรเท่นะเพื่อนๆดูหางดูหาง มี texture ของการขยับขึ้นลงนะผมกระดองข้างหลังถึงจะไม่มีลายแต่ไม่เป็นไรนะผม เรามาเน้นข้างหน้านะโอ้โหดูตรงหัวนะ โอ้โหตรงหัวโคตรเท่ตัวโคตรใหญ่นะผม แบบตัวพอร่างขยายเลยนะผมนี่แล้วก็ดูตรงหน้าอกรายละเอียดซิปแพคนะผมตรงตา Ultimate โอ้เท่มากนะผมตรงมือเป็นมือ bomb cannonball มือกระสุนนะโอ้โหเท่มากเลยนะผมโคตรชอบเลยนะสำหรับโมเดลนะผม Ultimate Humungousaur นี่ตีปกติตำตำไปดู skill กันเลยดีกว่านะครับผมไป skill Z นะผมจะเป็นการทำอะไรหุย ยิงนะผมยิง missile เปลี่ยนมือเป็นแบบว่าเปลี่ยนมือเป็นยิงแบบมือเป็นมือ missile นั่นแหละครับผม <laughs> นี่นะผมโอ้ยนี่ตุ้ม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 นะผม skill X จะเป็นการกระทืบพื้นเป็นคลื่นนะตุ้ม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 ไปเลยเดี๋ยวผมไปลองกับตัวมอนดีกว่านะผมจะได้เห็น damage ชัดๆนะนี่นะผม skill Z ไปเลยยิง ตุ้ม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 โอ้ยแรงนะแรงนะคลื่นกระแทกอะตุ้ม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 วิ่ทีเดียวตายนี่ก็คือว่าแรงนะผมถ้ากับมอนตายก็คือกับคนก็ทีเดียวตายเหมือนกันนะผม skill C อะ skill C ทุบโอ้ยทุบเป็นแบบหินขึ้นมานะผม นี่นะผม skill V มีไหม ไม่มีนะผม skill S ไม่มีนะมี3 skill นะผม skill missile ตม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 นะผม skill คลื่นกระแทกตุ้ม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 แตกนะผมแตกคู่เลย skill หินสั่นสะเทือนตั้ม ไม่โดนนะผมไม่โดนใครเลย เอา skill Z ไปใหม่ยิงตุ้ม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 เลงได้ด้วยนะเนี่ยตุ้มตุ้มตุ้ม เอา skill C ใหม่ ตั้มคลื่นกระแทกโดนนะผมถ้าโดนก็ตายเลยนะนะครับ โอ้ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับ Ultimate Humungousaur ใน Map Omni Adventure นะผมผมก็จะทำคลิปรีวิว Ultimate เป็นตัวตัวไปก่อนนะผมเดี๋ยวผมจะทำรวม Ultimate ทุกตัวนะครับผมในแมปนี้นะวันเสาร์ไม่ก็วันอาทิตย์นะผมเพื่อนๆรอชมกันได้เลยนะผมสำหรับใครที่แบบขี้เกียจมาดูเป็นตัวตัวนะผมก็ไปดูตัวรวมได้ในวันที่เสาร์ไม่วันเสาร์ก็อาทิตย์นะฮะแต่คลิปนี้ก็มารีวิวทีละตัวให้ดูก่อนนะจ๊ะ ให้เห็นรายละเอียดแบบกระจายคลิปนี้ก็มีเท่านี้เลยจ้าไปแล้ว